เซนทุ่ม
เซ็นทรัล ดูไกลๆมันจะเป็น เหมือน เป็นอนุรักษ์อนุสรณ์
เสาอะไรนี่สามเหลี่ยมเนี่ย
อันนี้ใบลอตโต้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะพี่นก
ใบลอตโต้หรือเปล่าอันนี้เป็น ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นก็จะเป็นสถานีเก่า เป็นสถานีรถไฟสมัยโบราณ
ถ้าเป็นบ้านเราเรียกอะไรอันเนี้ย
เขาเรียกอนุสรณ์หรือเปล่า
ลอตเตอรี่
เหมือนเป็นอนุสรณ์อะไรสักอย่าง สถานีรถไฟเก่า
เซนทุ่ม
โบราณ
แต่ตอนนี้อยู่ตอนนี้ในเนี้ยเป็น
แต่ตอนนี้เขาจะเป็น
พิธี
มีเหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เปล่า เดี๋ยวลองไปดูข้างในกัน
แต่ข้างในเลยเป็นมหาลัย
ไม่แน่ใจ
ติดกันไปเลย
แต่อันนี้เป็นโรงหนัง ฝั่งนี้เป็นโรงหนัง แต่อันนี้ก็
เขาไม่ให้ถ่ายของเขา
ถ่าย ใครไม่ถ่าย
ไม่ให้ถ่ายตัวเขา
ไม่ได้เกี่ยว
อุ้ยหอนาฬิกาสวยอะ FC บอก มีคนชมหนึ่งคน ใครเอ่ยรายงานตัวด้วยจ้า สวัสดีค่ะ FC
โอ้โหหน้าเบลอเลยว่ะ
ใครเอ่ย
เอานั่นมาสิ
ขากล้อง
ไปดู
เขากำลังตั้งกล้องกันอีกแล้ว ใครเอ่ยชมทักทายกันหน่อยค่ะ FC สวัสดีค่ะใครชมมองไม่เห็นเลย ไม่รู้หน้าจอเป็นไรมันไม่โชว์ให้เห็นจ้ะตอนนี้ ต้องพิมพ์ทักทายกันมาถึงจะรู้
ยิงอะไรยิงสบาย เล่นตรงนี้
หนึ่งคนชมใส่ประเทศไทยนอนหลับกันหมดแล้ว
มันตรงนี้มันเป็น ถ่ายรูปไกล
เลขอะไร56 65หรือ56หอนาฬิกาสวยมาก
เป็นการใบ้หวยหรือเปล่า1956อ๋อน่าจะเป็นพศ
ไม่ได้18บวกส1956ไปยืนเลข1956วันที่19เหรอพศ59 56
596อะไรสักอย่าง
สกูตเตอร์อันนั้นยี่ห้ออันนั้นของรามมั้ง
ดูตึก หน้าจอได้ไหมล่ะ
รถรางรถราง รถไฟฟ้าที่นี่ไม่ รถไฟไม่ต้องใช้น้ำมัน แล้วก็วิ่งตามรางเห็นไหมวิ่ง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  อันนี้ตู้เติมเงินไอ้ตู้จอดรถ สวย
สวยไหมคะ
ข้างในเป็น University
บนดูตึก ชมตึก
ชมตึก สวยงามตามท้องเรื่อง ฮัลโหล มันเมาหรือยังไง
นกถ่ายอยู่คนเดียวในกล้องหน้า เอออันเนี้ยเอาเห็นตึกนะเห็นตึกเห็นตึกข้างบน เออ เอาตั้งหน้าแนวตั้งสิ
ดูค่ะดู สาวๆถ่ายรูปกัน โอ้ไม่อยากได้ยินเลยเสียงแบบเนี้ย ไม่อยากได้ยินเลยเสียงแบบเนี้ย
ไปเดินไปโน่น
ถ่าย3คนหน่อยหอนาฬิกาสวยมากเลย
โอเค
โหเขายิ่งบอกพี่นกยิ่งบอกเหมือนอาซิมอยู่ยิ่งมาหิ้วของอีก
เลิศ
3คน กำลังเซลฟี่
เดี๋ยวให้เห็นหอนาฬิกาเดี๋ยว แป๊บ
ไม้ขากล้องหนักมากปวดแขน
ปวดแขนเลยถือแค่ขากล้องเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> หนูบอกเลยว่าปวดแขนมาก
ปวดแขนเลยอะ
ที่จริงจะ
มันหนักจริงๆนะ
หนึ่งคนชมใครเนาะรายงานตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ มองไม่เห็นขอโทษทีไม่รู้เลยว่าใครชม หอนาฬิกาสวยมาก ไม่มีเงิน
นี่มาเห็นมาจับหมูกล้อง
ไม่ทำไมถึงเดิน FC ถามบอกไม่มีเงินค่ารถไฟ <laughs>
เนื้อที่100 ไร่ก็จะบัง พี่นกพี่นกเป็นตัวเล็กๆ
อยู่ข้างหลังให้เขาอยู่ข้างหลัง ไม่มั่นใจเลยวันนี้พี่นกทักเหมือนอาซิม
มาซื้อที่ไหนมา
อาซิมเฉยๆก็ไม่ได้ ถึงก็อาม่าเลยเหรอ
ยายหมวยแกบอกว่าลูกค้าว่าแก
ยูทูบ
เซมาม่าฉันเลย มันเราไม่มีเซม เซมา
อ้าวรถบรรทุกเข้ามาในเมืองได้ด้วย สี่แยกไฟแดง อันนี้สี่แยกไฟแดงอะไรดินแดง
ปวดขากัน
ไม่ใช่สี่แยกดินแดงนะสี่แยก ถนนไม้ชิง
ถ่ายรูปกัน
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรเสาชิงช้าเหรอ เสาชิงช้าถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะ พี่น่ะหอนาฬิกาข้างบนนี่สวย
ทหารกำลังถ่ายรูปไปด้วยเขาไปวางตรงนี้
เห็นหน้าอ่านไม่ได้เลยอีนางนี่ อีนางงาม
ไปเร็ว
ดูคนสาวๆก็ชอบกันแล้วก็มาให้ตากล้องลำบากหิ้วเนี่ย ไปสารภาพบาปกับพระเจ้าก่อน สาวชิงช้า พี่นกก็เรียกสาวอะไรอ่ะ ไม้กางเขน
ถ่ายตัวนี้
1981 1980 1976 1970 1968เขาทำพิธีอะไรไม่รู้เขาไม่ได้ถ่ายรูป เขาวางพวงดอกไม้ด้วยนะ เขาทำพิธีทางศาสนา
โอ้ยปวดแขน
น่าจะระลึกถึงใครบรรพบุรุษสักคนน่ะ พวกข้าราชการ
1956
น่าจะระลึกถึงอะไรสักอย่างดอกไม้นะ ดอกไม้ช่อนั้นประมาณ1,000 สล็อตหรือ2,000 สล็อตได้นะ
โอ้ยไม่ถึงแล้วมั้ง
พี่ดอกเดียว100 กว่านะดอกไม้อ่ะ120 บาท
ตาไหล
ก็ช่อนั้น380นั่นน่ะช่อที่พี่หนึ่งพาหนูไปจัดวันเกิดพี่บีปีนั้นนะ ขนาดแค่ดอกกุหลาบอ่ะ
โอ้ย380ก็ซื้ออย่างอื่นให้ดีกว่า
ก็นั่นนั่นเลย เขาทำพิธีทางศาสนา
เห็นหัว
ข้าราชการน่าจะเป็นข้าราชการแต่งตัวเต็มยศเลยเขาวางสองที่
มาละถ่ายได้ถอดหมวกแล้ว
แต่บ้านเราวันนี้เป็นวันศาสตร์
ไม่ใช่
ภาษาอีสานก็เอิ้นเขาประดับดิน ทางฝรั่งบ่ฮู้เพิ่นเอิ้นอีหยังพี่น้องเอ้ยขอเสียงซาวแท็กนะถ่ายรูปนำแน่ เด็กนักเรียนเดินเรียน คุณครูเรียกนักเรียนหยุดตะโกน
เข้ามา
ตกใจคุณครูเรียกนักเรียนหยุดตะโกนดังมาก
ถ้าจะเข้ามา
สาวๆนั่งถ่ายรูปกัน ทางนี้ก็เรียน ทางนี้ก็คุณครูสอนอยู่กลางแจ้ง อันนี้ก็ถ่ายรูป อันนั้นก็ทำพิธีทางศาสนา <laughs> ชีวิตมนุษย์ แตกต่างกันไปพี่น้อง FC
โอ้ยเย็นหัว
อะไรก็ได้ง่ายๆ <laughs> นี่ไงอะไรก็ได้ง่ายๆมาจากพี่สาวคนนี้ครับ กินอะไรก็ได้ง่ายๆ
กันกะเพราไก่ แต่ถ้าเอาอกไก่
<laughs>
แล้วพี่นกเอา
อะไร
จะเอาหนูไม่หนู
อะไรก็ได้ง่ายๆไม่กินปลาพี่สาวฉัน
ไม่เอา ไม่เห็น พี่ต้อง
เมื่อกี้ FC
เอาไหม
ได้ยินเสียงคุณครูตะโกนให้นักเรียนหยุดไหมคะ
พี่ต้องขึ้นมาข้างบนนี่สิ
น่าตกใจมาก
เอาเสาใช่ไหม
ไม่เห็นรองเท้าด้วย ป้าออก เดินขึ้นมาอย่างนี้ก่อน
มันก็ไม่เห็นเสานะเห็นรองเท้าหรอก
รองเท้าเดินเสา
ชีวิตในต่างแดนวันหยุดก็หาออกเดินเที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวหิมะตกเดินไม่ได้แล้วหนาว เดี๋ยวพาไปดูน้ำพุน้ำพุ น้ำพุน้ำพุน้ำพุ สวนน้ำพุสวยมากเลยดอกไม้อ่ะ สาวๆถ่ายรูปอยู่มุมนู้น พาไปดูน้ำพุน้ำพุ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ เที่ยวเมืองพอสนัน เด็กๆรุ่นใหม่เรียนจบ มาเรียนที่นี่ได้นะคะ เมืองพอสนัน University เยอะมาก ต้องเดินต้องก้มด้วยกลัวเหยียบขี้หมา สวนน้ำพุ มหาลัย นักเรียนไทยมาเรียนที่พอสนัน มาเรียนแพทย์ เรียนหมอ ไปดูกันดอกอะไรสวยมากเลย ดอกไม้สวยสวย น้ำพุน้ำพุน้ำพุ โอ้ ห้ามเดินเข้า เดินเข้าไปข้างในได้ ดูดีๆก็เขียนว่าอะไร พอสนั่นปะ พอสนั่น พอสนั่น University University P โอ้กล้องทางนี้หน้ามืดมืด มหาลัย น้ำไม่ลึกค่ะ แต่เขาไม่ให้ลงเล่น มีสัญลักษณ์ห้ามเด็กห้ามให้ระวังเด็กตกน้ำด้วย โอ้นอนถ่ายเลยเหรอ <laughs> พี่อย่าบอกว่าพี่บีนอนถ่ายรูปนะ ลงทุนมากอ่ะ คนสวยนอนถ่ายรูป มุมสวยๆ มีรถรางวิ่งด้วย ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายทอดสด YouTube อยู่ค่ะ คิดถึงน้ำตกบ้านเราเนาะ ได้ยินเสียงน้ำอย่างเงี้ย สาวๆถ่ายรูปกันใหญ่ กดสาวเสื้อแดงลงทุนนอนเกือก <laughs> มีขี้หมาป่ะล่ะนอนลงไปอ่ะ <laughs> พี่นกได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงออกมา <laughs> พี่นกเขาแอบถ่ายพี่อ่ะ
นั่งลง
รอไม่ไหวเอาเครื่องนึงอีกออกมา <laughs> สาวๆชอบจัดถ่ายรูป
5 โมง
ถามจริงเหรอเมมไม่เต็มกันมั้งไง FC ถามอ่ะ
5 โมงพอได้ ดอกไม้อ่ะ
FC ถามว่าเมมเต็มกันยังสาวๆ <laughs> ดูดิเนี่ย สาวๆ ถ่ายรูปกัน เอาของให้ตากล้องหิ้ว อันนี้ต้นอะไรพี่นก เหมือนหิมะเลย ต้นหิมะเหรอ ต้นหิมะ จับดูว่าเหมือนกระดาษเลยอ่ะ เหมือนพลาสติกอ่ะ เหมือนพลาสติก แต่เป็นต้นไม้มีชีวิต พี่นกเหมือนพลาสติกเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ชีวิตในต่างแดน ตะเวนตะเวน พระอาทิตย์ คิดถึงบ้านอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำเงี้ย คิดถึงประเทศไทย อยากไปเที่ยวน้ำตก สวัสดี FC ให้หน่อยคนสวย ไปไหนมา FC ถาม
ถ่ายรูปมา
เห็นกิ้งกิ้งอยู่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้บรรยากาศดี
ไม่ใช่เมื่อกี้กิ้งอยู่กับขี้หมาทำอะไร
อืม
เดี๋ยวระวังนั่งทับขี้นกอีกล่ะ ที่เก่าที่2 ปีที่แล้วที่คนสวยนั่งทับขี้นกจำได้ไหมคะ FC หลังมหาลัย <laughs> หลังจากทับขี้นกไปถูกหวยไหม <laughs>
นี่มานั่งตรงนี้สามคนนี่มา น้องมานั่งข้างบ้านตรงนี้ พอแล้วมั้ง
หน้าใสเพราะ
เอามาพี่นกมา
เซลฟี่กับสาวๆกัน ไม่กล้าเข้ากล้องเลยอ่ะ พี่นกบอกเหมือนอาจุม่า ไปตัดผมดีกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะตัดผม
พี่นก กล้องหนึ่งพี่กล้องหนึ่งนี่กล้องหนึ่งสวย
<laughs>
อ่ะกล้องหนึ่งนี่กล้องหนึ่งสวย
พี่นกบอกกูตะโกนเรียกจนคอแห้งแล้ว ดูสาวๆ ชอบจัด
ยัง
อ่ะ ปิด YouTube ไปหน่อย
ขอให้ปิดตั้งนานแล้ว
อ่ะ FC ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ คนสวยอ่ะ
ไกล
ขอบคุณ FC
ขอบคุณค่ะ